รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
พร้อมมากค่ะผกก
ดูดูโทษทีโทษทีนะ
จับเลยค่ะ
ไม่ใช่จับจับผมนิดนึง
จับตรงอื่นก็ได
ไม่เป็นไร
้
จับหนูด้วยค่ะ
โอ้โหไม่
ยังไงดี
ไอ้นี่ไม่มีอะไรให้จับเลย เธอไปนู้นหน่อยเธอไปนู้นหน่อยคุณปาดาว
ค่ะ
ประดาวแนด
นะครับคุณแนทคุณแนทเธอมานี่เอาไอ้
ค่ะ
โหยแขนเอ้ยมึงวัดเฟรมเสร็จได้ยังเนี่ย
เอ่อไอ้วัดเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าต้องรอฟิล์มนิดนึงให้มอไซค์ไปซื้อปากซอยค่ะ
ใช้ เอช ดี card ฟิล์มไหนอะบ้าเปล่า
รุ่นนี้ใช้ฟิล์มนะ
เอช ดี card มึงดูดีๆใช้เป็นไหมเนี่ย
เป็นค่ะ
อ่ะมายืนตรงนี้
ฮะ
มาเร็วอ่ะคุณคู่กันคู่กัน
ค่ะ
จะไปตรงเอ่อตรงนี้หน่อย
ตรงกลาง
นะ
นางแบบหายไปไหนคะ
เออ และมีภาพไหม
ไม่มีภาพค่ะ
ไม่มีได้ไงเขาอยู่ทางนี้ นี่
อ๋อตรงนี้ครับ
ก้มลงหน่อยก้มลงหน่อยทำงานอะทำงานให้คล่องแคล่ว
ค่ะ
นะทำไม เออพอประมาณนี้เจอปากสวยๆหน่อยไป พอพอพออ่ะขอเปลี่ยนภาพนะ
ยังไงฮะ
ขอเปลี่ยนภาพนิดนึงอ่าคุณปาดาวคุณปาดาวย่อตัวลงได้ไหม
ค่ะ
ย่อย่อลงหน่อยแล้วทำมืออย่างนี้ทำมือเอาเอามือออกไป โอเคแล้วก็หมุนหมุนหมุนปั๊บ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 ค่อยๆหมุนนะค่อยๆหมุนให้ให้มันสุกทั่วตัวเลย
เอ๊ะไม่ได้ไก่ย่างห้าดาวคุณ
เนี่ยหมุนมาหมุนอย่างนี้ดิ อย่างเงี้ย คุณลองทำดิคุณลองทำ
อ่ะดิฉันล่ะคะ
อ่า นั่นแหละหมุน คุณทำไม่เหมาะทำไม่เหมาะ
ขอโทษนะครับนี่คนหรือไก่อบโอ่ง
คุณปาดาวนอนลง
โอ๊ยดิฉันยังไม่ง่วงนะคะ
ไม่ได้ให้นอนหลับไปเลยนอนลงเพื่อจะโพสท่าถ่ายแบบตะแคงหน่อย
เออ เออแต่
อ่าตะแคงคว่ำไปเลยดีกว่าคว่ำคว่ำไป
แบบแบบนั้นนะ
ความความ
นอนคว่ำ
คือคว่ำไปเลยแล้วก็เอาหน้าซุกเข้าไปในทรายเลยไม่ให้คนเห็นนะฮะโอ้ย
ไม่ไม่บิดหน้ามาหน่อยดิบิดหน้าจะได้เห็นเออเอามือแนบตัว
เออ
เอามืออ่าโทษทีนะ อ่ะเดี๋ยวคุณแนทคุณแนทมายืนข้างๆ
เอ๊ะ
ทำไมเป็นคนดีครับปกติกระโปรงกระโปรงปิดนี่เราช่วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ผมก็ดูแลนางแบบทุกคนแหละครับ
อ๋อ
นางแบบอยู่กับผมเนี่ยหกเจ็ดคนเนี่ยนอนนอนกลางคืนเนี่ยผมก็
เป็นไงบ้าง
ห้าทุ่มผมก็ขึ้นสำรวจแล้ว
อ๋อ
คนไหนนอนกระโปรงเปิดผมก็จะเอาตะเกียบคีบลงมาปิด
อ้าวมันไม่ใช้มือล่ะ
โอ้ยไปโดนตัวเขาได้ไงอะนะพอเที่ยงคืนผมก็ตรวจอีกแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ใครนอนกระโปรงเปิดผมก็เอาตะเกียบคีบลงมาปิด
อืม
ตีสองลุกดูอีกรอบหนึ่ง
เป็นไงคะ
ใครนอนกระโปรงปิดผมก็ตะเกียบคีบขึ้นไปเปิด
เฮ้ย เปิดทำไมเล่า
ปิด
ปิดมาเหมือนเดิมเปิดว่ายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ โอเคฮะ
อ๋อ
ขโมยขโจรเยอะเชิดหน้าและเท้าเอวเออ ไอ้นั่นอย่าไปปิดคออย่าไปปิดคอมันไม่เห็นคอเราสวยอ่าอย่างนั้น แต่ขามันนิ่งไปหน่อยเอาขาเอาขาเหยียบตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้เหรอคะ
เอาขาเหยียบคุณปาวานไว้
ได้ค่ะขอโทษนะ
เออ
เอาวะ
โอเคพร้อม
นะคะ
โพสเลยห้าสี่สามรัวภาพเลยเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะเหยียบไปแล้วเปลี่ยนท่าไปไปถ่ายไป
ครับ พร้อมครับไป
ถ่ายไป
action
เปลี่ยนท่า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ทำไมปลาดาวต้องได้นอนแบบนี้ด้วยล่ะคะ
อ้าวจะบ่นทำไมเนี่ยผู้กำกับเขาเห็นภาพแบบนี้แล้วมันเป็นท้องทะเลไงฉันก็เป็นตัวนางเอกไงแกก็เป็นเหมือนปลาเป็นสัตว์ทะเลให้ฉันเหยียบไง
ตายแล้วค่ะปลาดาวเป็นนางแบบนะคะไม่ใช่สัตว์ค่ะ
คุณปาดาวครับ
ค่ะ
นี่คืองานศิลปะของผมคุณนี่มันไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาเลยฮะ โธ่
ใช่
อย่าบัวทะเลาะกันอยู่เดี๋ยวถ่ายแบบต่อนะเดี๋ยว
ใช่
นี่ไอ้แคน มึงจะถ่ายเลยนักหนาเนี่ยกูสั่งหยุดตั้งนานแล้วเนี่ย
พี่จ้อยไม่ได้สั่งให้เขาหยุดเลยฮะ
กูสั่งตั้งนานแล้วมึงไม่ได้ฟังเลย
เหรอฮะได้ยินเป็น action ฮะ
ท่านบ้าอะไรล่ะ
โอ้โหนี่ทะเลาะกับนางแบบไม่พอผู้กำกับขานี่เราอย่ามาทะเลาะกันเองเลยนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยต้องมีงานวิ่งอีกสิบงานนะคะ
โอ้โห
โอ้ย
มีอีกสิบงาน
หลังจากเนี้ย
งานอะไรของคุณเนี่ย
เยอะแยะมากล้างป่าช้าหมาออกลูกโกนจุกแมวเหมียวมิสเตี๋ยวหลอดหยอดนมครกจกตาแมว
พอก่อนเลยค่ะพอก่อนเลยค่ะแหมงานแต่ละงานนี่ตลาดล่างมากเลยนะคะ
อะไรอ่ะ แหละ
อืม
ก็ยังดีกว่าคนไม่มีงานอย่างแกอ่ะ
ใครบอกว่าฉันไม่มีงานฉันแค่เลือกงานเฉยๆอย่าง
แหละ
โอ้ยไม่ต้องลากยาวขนาดนั้น
เราต้องอิมพอไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่กลัวเราค่ะ
เออ
แหมถ้าเกิดว่างานเนี้ยได้ข่าวมาว่าถ้าบ้านแกเนี่ยไม่เป็นสปอนเซอร์ก็คงไม่มีงานถ่ายหรอกเนอะ
ตายแล้วตาย
โอ๊ย น่ารำคาญ
เออ
อย่าพูดความจริงสิคะรับไม่ได้
ใครรับไม่ได้นี่มึงสองตัวจะเลิกทะเลาะกันได้ยังจะได้ถ่ายสักทีฉันมีงานนะจะต้องรีบกลับบ้าน
อ่า
ไปทำอะไร
ไปหาผัวเนี่ยผัวฝรั่ง
มีผัวฝรั่งเหรอ
นี่ขนาดเมื่อคืนยังนอนกับตำรวจเลย
เฮ้ยมีความสุขไหมจ๊ะ
ความสุขบ้าอะไรตำรวจอยู่ข้างนอกกูนอนในกรง
เอาพร้อมจะถ่ายเปล่าไปเตรียมตัวโพสท่า
จ้า
นี่นี่นี่แปลกใจมากเลยนี่เป็นตากล้องใช่ไหม
น่ะ
ปกติไม่เคยเห็นตากล้องเป็นสาวสองอย่างนี้เลยนะ
จริงๆแล้วอะแคนนะทำได้ทุกอย่างแหละ
โอ
มีหลายอาชีพฉายาแคนแสนอาชีพโอ้โห
้ย เหรอ โอ้ ยตายอยากรู้
ทำมาทุกอย่าง
เป็นได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ค่ะ
เป็นช่างแต่งหน้า
ได้ค่ะ
ช่างทำผม
เป็นค่ะ
คอสตูม
เป็นค่ะ
เบาหวาน
เป็นค่ะ
ความดัน
ไอ้เบาหวานกับความดันเป็นก่อนคอสตูมอีก
เอาอย่างนี้นี่เป็นได้หลายอย่างอย่างเงี้ยฉันเสนอเลย
เสนออะไรฮะ
อยู่กับฉันฉันเป็นนางแบบชื่อดังฉันขาดคนอยู่คนฉันลาออก
อะไรอ่ะ
เป็นคนสวนให้ฉันได้ไหม
จะบ้าเหรอใครเป็นคนสวนได้
ผู้จัดการ
ฮะ
ผู้จัดการส่วนตัว
ของน้องแหนด
สรุปเป็นไหมผู้จัดการส่วนตัวฉัน
เป็นค่ะ
ดีมาก
ผู้จัดการขาหนูขอลาออกนะคะต่อไปนี้หนูไม่มาทำแล้วตากล้องตากล้องหนูจะไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวน้องแหนดค่ะ
มามามาอ่ะ
ค่ะ
มาถ่ายต่อค่ะถ่ายต่อถ่ายต่อด้วย
อ่ะปั๊บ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 
อ่าอย่าช้าเสียเวลาเริ่มถ่ายต่อเลยเอานางแบบโพสท่าไป
ค่ะ
อ่าโพสท่าโอเค
ไหนๆ
เอาผ้าไปไหนอ่ะเฮ้ย
ทำไม
ก็เอาเฮ้ย ไอ้หือไอ้แขน มึงไม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายทำไมอ่ะ กูลาออกแล้วไง
เออ
อ้าวมึงไม่ได้ยินเหรอไอ้เตอร์
โอ้โห
มึงเรียกใครไอ้เตอร์
เรียกมึงนี่แหละ
มึงกับใครเนี่ย
กับมึงนี่ไง
โอ้ย
ใครถ่าย
ก็มึงก็ไปถ่ายดิ
อ่ะกูให้เช่า ถ่ายเองตอนนี้กูตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวน้อง
แนท
โอ้โห มึงนี่มันอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวถ้าตกงานมาเมื่อไหร่แล้วก็นะไม่ต้องโทรหาฉันนะ
Don't know don't care
เอาซับเสร็จยัง
เรียบร้อย
มาเดี๋ยวกูถ่ายเอง
พี่เต้าถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้
แต่พี่ขาเวลาถ่ายรูปปกติกองอื่นเขาจะมีการบิ้วเพลงนะคะเนี่ย
ใช่
เป็นบีเพลงเหรอ
มันต้องบิ้วเพลงนางแบบนิดนึง
ค่ะ
ได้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 เดี๋ยวจัดให้เลยอ่ะ
ได้ค่ะ อะ จะอะ จู ค่ะแชร์คาน อะ โอ้ย ผู้กำกับขา
อะไรอีกอะ
ปกติกองอื่นเขาจะเปิดเพลงแบบสากลบอสซ่าเบาๆกระตุ้นนี่เปิดอะไรเมาคีล่าสัตว์
เอาคุณไม่ชอบเหรอเพลงนี้
ไม่เข้ากับการถ่ายเซ็กซี่
กำลังฮิตในติ๊งต้องเลยนะ
ติ๊กตอก
ไม่ชอบเพลงนี้
ไม่ชอบ
อ่าโอเคโอเคเปลี่ยนไปเปลี่ยนเพลง
ไม่ชอบไม่ชอบเปลี่ยนเพลงเอานะ
ไป
เรื่องมากจริงนะ
โอเคเดี๋ยว
นี่แล้ว
แก
เปลี่ยนให้
ถ้าเกิดมีมีสายเข้าอ่ะรับเอานี่ไง
เนี่ยโอ๊ย
โทรศัพท์ฉันโทรศัพท์ฉัน
อะไรฮะ
เฮ้ย
โทรศัพท์
อ๋อ
รับสายสิ
โทรศัพท์ใครดังอะ
โทรศัพท์เน็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวรับดิรับรับรับ นี่นี่โทรศัพท์ใครเนี่ย
โทรศัพท์เน็ตค่ะ
อ้าวเมื่อกี้ยังด่าว่าเพลงเมื่อกี้ติงตองอยู่เลย นี่คุณตั้งเพลงรอสายอย่าง
คนละจังหวะ
เออก็ถ้าเปิดบิวถ่ายแบบมันไม่ได้แต่ถ้าเป็นเพลงรอสายได้
นี้เหรอ เอารับงานก่อน
ฮัลโหลอ่ะอ่ะแคนดี้เป็นผู้จัดการคนใหม่ของน้องแหนนะคะอะไรนะฮะ
โอ้ย ดีๆเดี๋ยวเขาไม่จ้างงาน
รายการอะไรนะคะครัวมหาสนุกเหรอคะได้ค่ะค่ะพิธีกรเลยเหรอคะ
เออ วิธีรับเลย
อ๋อคู่กับใครคะบิลลี่ <laughs> ค่ะค่ะโอเคค่ะรับค่ะรับค่ะว่างค่ะอ่ะค่ะทำงานแค่ชั่วโมงเท่าไหร่นะคะเจ็ดหมื่นค่ะได้ค่ะเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
โอ๊ยเอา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  เจ็ดหมื่นนะบิลลี่ไหนเนี่ย
บิลลี่ออร์แกน
เขายังรับงานอยู่เหรอ คู่กับพิธีกรพิธีกรแกนโอเคเอา
เออ
โอเค
เอาเอาเอา
เอาตั้งเจ็ดหมื่นนะ
ยัง
เอาเอาเอารับค่ะได้ละ
อ่ะถ่ายต่อถ่ายต่อ
มาต่อต่อถ้ามีอะไรก็ดูด้วย
โอ้จ้า
เชิญครับ สวยฮะ
จะ รับสายสิ
ฮะ
รับสาย
เฮ้ย
อ๋อโทรศัพท์อ่ะนี่นี่นี่
โทรศัพท์ใครอีกวะ
โทรศัพท์เน็ต
ไปรับดิ
โอ้ย
ฮัลโหล
โอ้อะไรวะเนี่ย
อะ หลวงพ่อเหรอคะ
เฮ้ย
ใครคะนี่โทรศัพท์ของน้องแนทค่ะอะไรนะ สังฆทานสองใบที่ยืมวัดไปฮะเอาไปคืนเขายัง
บ้าบ้าเหรอ
นะไม่มีเหรอ
แกนั่นแหละ
ฮัลโหลอะไรรายการอะไรนะคะ Workpoint เหรอคะฮะปัญญาปันสุข
ว้าย
อะไรนะคะ
ตายแล้ว
น้องแหนดจะไปร่วมเล่นรายการอ๋อเขาคงเมาอะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ค่ะค่ะเนี่ยอะ
คุยดีๆสิฮัลโหล อะไรเนี่ยคะ
อืม
อ๋อ
เสียงหกออก
รายการปัญญาปันสุขใช่ค่ะแหน่สมัครไป
อ่า
เนี่ยอยากไปเป็นผู้เข้าแข่งขันแล้วก็อยากได้ของในรายการนะคะเห็นเขาแจกเยอะใช่ค่ะใช่อยากฮัลโหล
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
ฮัลโหล เฮ้ยนี่โทรศัพท์มันด่าแกอะ
ด่าที่ไหนอ่ะ
ดูดดูดดูด
ไม่ใช่ไม่ค่ะ
อ๋อเป็นเกย์เหรอ
สายตัดสายตัด
เฮ้ย
ทำไมเขาวางสายเร็วจัง
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าอย่ามาป่วนรายการเขาให้คนลำบากเท่านั้นน่ะ
ก็ใช่ไงนางแหน่แกนี่มันชั่วมันโง่มันชั่วร้ายร้ายกาจมากเขาช่วยคนที่ไม่มีจะกินเขาช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสเข้าใจไหม
ก็ทำไมอะฉันก็อยากได้ของเขาเหมือนกันน่ะ
ใช
นั่นน่ะสิ่ไปอยากได้ของเขาได้ยังไง
เออ
นี่รายการก็มีตั้งเยอะแยะงานถ่ายแบบก็มีออกตั้งเยอะชื่อเสียงก็มีเงินก็มีตั้งเยอะแยะยังไปขอเขาอีกเหรอโอ้เอา
ใช่ค่ะ
อืม
อะไรคิดเนี่ย
อะไรคะจะ
เอาสมองซีกไหนคิดเนี่ย
ไอ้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 
จะเอาอะไรจะเอาเครื่องคาราโอเกะให้พ่อร้องอยู่บ้าน
จะโอ๊ยเออ
พ่อชอบออกนอกบ้าน
พ่อจะออกไปนวลจันทร์
โอ้ยจริงเลย
โอ้ชอบปั่นจักรยานออกไปแล้วไม่ค่อยกลับบ้านเดี๋ยวนี้นอนร้านคาราโอเกะด้วย
เหรอ
ใช่
โอ้
พอพอพอมามาถ่ายต่อ
เอาใหญ่ละ ได้จ้ะค่ะ
งานจะได้เสร็จเสร็จทันที อะไรอีกวะเฮ้ย โทรศัพท์ใครอีกเนี่ย
นี่ค่ะ งานเยอะ
โอ้โหงานเข้าทั้งวันเลยเหรอเนี่ย
ฮัลโหล ชื่อแคนดี้ค่ะเป็นผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่อะอะไรนะคะ ค่ะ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  น้องแนท
ว่า
วันนี้วันเกิดพ่อหนูอะ
โอ้กำลังยุ่งช่างพ่อเหรอ
เอ้ย คุณพ่อโทรมา
อุ้ยตายเหรอ
กินรอเป็นลังนะคะ
<laughs> นี่อย่าเมาเยอะสิเดี๋ยวพ่อเดินไปไหนอายเขา
เออเอาเถอะ
ทำไมมันรู้ประวัติพ่อเธอดีเหลือเกิน
เออเออนั่นน่ะสิ
เพื่อนกัน
อ๋อเหรอได้ค่ะได้ค่ะพ่อเดี๋ยวไปค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ต้องเดี๋ยวนี้นะคะ
คุณปีเตอร์ค่ะลืมเลยวันนี้รับงานซ้อมวันนี้วันเกิดพ่อวันเกิดพ่อสำคัญกว่างานถ่ายแบบค่ะวันหลังเราค่อยนัดกองกันใหม่นะคะขอไปงานวันเกิดพ่อก่อนลานะคะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม เอาเฮ้ยไปคุณแนท
ไปเลยไปเลยไปเลยเอาของไป
คุณเอาเฮ้ยคุณแนท
แนทไปด้วยนะคะ
ไปเร็ว เอาเลย
เอา นี่มันทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เนี่ย ยังเหลือหนูอีกคนนะคะ
โถ่เอ้ยงานก็ไม่เสร็จวันนี้จะได้ไงเฮ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิครับคุณปาตีน
ปลาดาวค่ะ
เออปลาดาวหันมาอย่างนี้ตกใจหมดเลยอะ
ถ่ายเลยไหมคะ
เออ ถ่ายอะไรฮะ
ถ่ายแบบไงคะ
โอ้ยนางแบบนี่ผมมาถ่ายนะครับเป็นงานศิลปะไม่ได้มาทำสารคดีสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
มันต้องมีคู่ฮะ เอาถ่ายโอเคโทษทีโทษทีโทษที
โลโล test test <laughs> คุณท่านครับ
อืม
มาร้องเพลงคาราโอเกะกันดีกว่านะครับ
นี่ วันที่เฝ้ารอคอยใจ ลอยล่องลม
โอ้
ไม่ไม่
คุณพี่ นี่ร้องเพลงก็ดีค่ะแต่ว่าคุณทนายคะ
หืม
เป็นเมียเศรษฐีหนืดหรือไงฮะมึงถึงสะออกไปนั่งตรงนั้นอะลุกขึ้นมา
อุ้ย ขอโทษครับ
อืม ให้มันรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นใคร
เออให้รู้บ้างว่ามันใครเป็นใคร
ครับ
ใช่มันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่กูน่ะไม่รู้เรื่องว่ามึงเป็นใคร
ฮะ คุณพี่คะจำน้องไม่ได้หรอคะ
หืม
อุ้ยตายแล้วสงสัยอัลไซเมอร์กำเริบคุณพี่เดี๋ยวทานยานะคะคุณพี่ค่ะ
ได้
แป๊บหนึ่งนะคะคุณพี่
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
จะโยนยาค่ะ เอ๊ะเขาจะทำอะไรฉันเนี่ยทนาย
ไม่มีอะไรครับ
หล่อเล่นค่ะคุณพี่อยากรื้อฟื้นความจำคุณพี่ค่ะเดี๋ยวกินยาเม็ดหนึ่งนะคะ
เออได้ได้อืม สั่นทำไมอ่ะเราสั่นทำไม
เอามือคุณพี่สั่นทำไมอะคะ
เออ
คุณพี่
เออเออเออ
เออ คุณพี่ยาอยู่นู่นค่ะลวกไปแล้วค่ะ
เทเยอะเยอะสิ
อ่าหลายเม็ดเลยค่ะเลือกเอานะคะ ตายแล้วคุณพี่
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
หนูว่ากินขวดดีกว่าค่ะคุณพี่
นี่เอามือนี้ไงมือนี้มันไม่
ค่ะ โอเคค่ะคุณพี่
วิตามินซีใช่ไหม
ใช่ค่ะหวาน
ยาบำรุงครับคุณท่าน
เป็นยาบำรุงค่ะว้าย คุณพี่จำได้แล้วใช่ไหมคะ
อ้าว หนูเล็ก ที่ชอบอวดลูกอวดผัวขายของทั้งไลน์ทั้งอะไรอะไรโซเชียลอะไรนั่นใช่ไหมเอ้ยจำได้
พี่เอาในเรื่องสิคะอย่าเอาเรื่องอื่นมาพูดค่ะ
เอองั้นกินใหม่เม็ด
โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจำได้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
เอาเอาในเรื่องค่ะเอาในเรื่อง
หนูเล็กเออชื่อจริงชื่อเพ็ญศรีปิ่นทองบ้านอยู่สงขลาเข้าวงการใหม่ๆนี่กี่เล่กี่เล่
เออแล้วตอนนี้ล่ะคะ
กี่
อ่าอืมคุณพี่อันนี้รู้เยอะไปเอาออกแล้วเหรอคะ
ตบยาออก
ตายแล้วว่าคุณพี่คุณพี่รู้มากไปนี่กินไปเมื่อเช้าประมาณสามสิบห้าเม็ดเดี๋ยวน้องว่าจะต้องเอาออกแล้วล่ะค่ะ
อืม ทำไม
เฮ้ย คุณเลยาครับ
อะไรคะ
แม่
ผมขอเถอะครับ
ได้ค่ะ
โอ้โห คุณเลยานี่อะไรนะครับ
นี่รสนิยมต่ำนะจ๊ะแกรู้หรือเปล่าว่าตัวเนี้ยเป็นแก้วไวน์มาจากอิตาลีค่ะ
ใช่
แก้ววาย
ใช่เขาเขามีชื่อด้วยนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ป้าสิ
ฮะ
ป้าสิ
อะไรนะครับ
ปั๊มค่ะ
เฮ้ย ปั๊มถึงว่าสิครับมีกลิ่นเหม็นๆนี่เพิ่งปั๊มมาใช่ไหมครับ
ว้ายไม่หรอกค่ะปั๊มเมื่อวาน
อ๋อปั๊มเมื่อวานหายไปเลย คุณเลยาครับอย่ามาล้อเล่นอย่างนี้สิครับเอางี้คุณเลยาครับนั่งกับคุณท่านเลยครับผม
เอานี้นี่
ร้องคาราโอเกะดีกว่านะครับ
น้องเลยา อยากเออพี่เนี่ยอยากจะฟังเพลงสักเพลงที่เป็นสำเนียงใต้อ่ะ
ค่ะ
พอจะร้องได้ไหมไอเพลงอะไรนะเลิกคุยทั้งอำเภอ
อุ้ย
เพื่อเธอคนเดียวได้ไหมร้องได้ไหมร้องได้ไหม
อุ้ยลงได้ค่ะดังมากค่ะเพลงนี้เดี๋ยวเปิดให้นะคะ
เออใช่ละเออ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 
เดี๋ยวน้องเลื่อนดูนะคะ
มีไหม
คุณพี่ขา มันไม่มีแต่ว่ามีอยู่เพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงใต้โอ้ยคนนี้ก็เป็นนักร้องที่โด่งดังหลายๆอย่างเลยนะคะคุณพี่สวยด้วยค่ะเดี๋ยวน้องร้องให้ฟังนะคะ
อ๋อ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  อ๋อ เออก็จัดมาดิจัดมาเออ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน
อ้าวจบซะแล้วยังครับ
ยังค่ะ
กดสตาร์ท
มา อืม อะไรนะกากาว่าไงนะกากาอะไรนะกากาว่าไงนะกากา ว่าพลือไม่รู้เรื่องเลยโอ้ว่าพี่เอ๋ยถ้าพูดให้ชัดหน่อยภาษาไทยเข้าใจไหมนี่ให้พูดหน่อยสิหัดพูดบ่อยๆอ่ะพูดอ้าว
โอ้โหไอ้ต้องโชว์นี่เลย
คุณพี่ คุณพี่ไปโชว์อะไรสัญญาณมันไม่ถึง สัญญาณมันไม่ถึงค่ะ
โอ้ย ปิดแล้ว
นี่คุณพี่ปิดคุณพี่ไปทำไมน้องกำลังมันเลยอ่ะ เนี่ยแล้วถ่านมันก็อ่อนด้วยเนี่ย
เออ ไม่อ่อนหรอก
คุณพี่ไปทำไมกันล่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
โทษพี่ลืมวางเอาไว้
คุณพี่อ่ะอุ้ยคุณพี่ไปทำไมคะน้องกำลังมันเลยอ่ะน้องร้องไม่เพราะหรอคะ
เพราะ
อุ้ยเพราะมากใช่ไหมคะ
เพราะอะไรมึงถึงกล้าร้อง
อ้าว คุณพี่อ่ะ
เอ
เออเสียงดัง
อ
ชอบอาบ
อะไรกันเหรอครับ
ใครมา
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
อ้าวบรรจง
สวัสดี บรรจงไหนแล้วครับ ผมชื่อเหนียวครับ
โอ้โห
คุณเหนียวค่ะลูกคุณท่านค่ะ
โอ้ยตายฉันจำชื่อห่างกันมากเลยบรรจงกับไอ้เหนียวเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดี
ทำไมคุณพ่อปล่อยให้เสียงหมามันเห่าหอนออกไปหน้าบ้านแล้วคะคุณพ่อขา
อ้าวยังไงกัน
นี่ ปากดีอย่ามาปากดีนะเมื่อกี้ฉันร้องเพลงไม่ใช่เสียงหมาหอนอย่า
เออ
ร้องเพลงเหรอคะ
อืม
อุ้ยฉันแยกไม่ออกเลยระหว่างเสียงคุณเลยากับเสียงหมาค่ะ
ไอ้ตายแล้วนี่อีปากดีเดี๋ยวโดนตบนะอีจระเข้แหมไอ้กล้าดียังไงฮะฮะมึงเป็นแค่ลูกสะใภ้นี่ฉันเป็นเมียเศรษฐีอย่ะ
มึงเหนื่อยไหมเนี่ย
ก็เหนื่อยนะคะ
เมียเศรษฐี
โอ้ย เมียเศรษฐีเมียที่หวังจะสมบัตินั่นเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคุณพี่คุณพี่ค่ะดูสิคะมันว่าน้องอะค่ะทั้งทั้งที่เราแต่งงานกันไปอะคุณพี่บอกก็ไปสิคะคุณพี่ว่าน้องอะร่อยจังวู้
เออ
ลอยจังงู ที่บ้านฉันเนี่ยเขาเรียกว่าซูซูชิค่ะ
ขอบใจจ้ะ
มึงรู้เหรอมันพูดอะไร
รู้สิคะก็บอกว่าจะพาไปเลี้ยงซูชิ
เลี้ยงซูชิป้าแกสิ ซูซูชิเนี่ยที่บ้านฉันน่ะบอกว่าหน้าด้านจ้ะ
อะไรอะไรอะไรยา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะทนายมีน้ำร้อนไหมครับ
จะกินกาแฟเหรอครับ
กาแฟบ้าอะไรจะมาสัตว์อีกสองตัวเนี่ย ทะเลาะกันอยู่ได้ เนี่ยพวกคุณทำอย่างนี้แล้วพ่อผมจะนอนตายตาหลับเหรือครับ
ใช่เดี๋ยวก็เอ้ยยังไม่ตาย
ไม่ใช่ครับผมจะบอกว่าคุณพ่อจะนอนสบายเหรอครับ
แม่มึงกระร่อนมาก
ถ้าผมยังอยู่พ่อหลับสบายแน่นอนครับ
ใครอีกอ่ะ
ไอ้เนิบ
อ๋อไอ้เนิบ
คางคกมาจากไหน
อ้าว
ไม่ได้ บ้านฉัน อะไรกันเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้นี่อะไรนะไอ้เนิบ
สวัสดีครับคุณพ่อ
เออสวัสดีปีชา
ใครวะใครปีชา
หนึบหนึบ
ครับพ่อ
อ๋อหนึบ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่เหนียว
สวัสดีน้องหนึบ
ครับผม ชื่อกูไม่ควรตั้งชื่อลูกกูแบบนี้เลย
ทำไมล่ะครับคุณพ่อ
คุณเหนียวคุณเหนียว
ไอ้เหนียวไอ้หนึบ
เราตั้งชื่อแบบนี้คุณพ่อถึงได้รวยเลยครับเพราะพ่อเป็นคนขี้เหนียวแล้วก็ขี้หนึบขี้หนืดเลยครับ
ครอบครัวเราจะได้เหนียวแน่นหนึบ
ครับผม
ครับผม
นี่
อะไรครับ
ฉันนั่งหัวทนโทษไม่คิดจะไหว้ฉันเหรอ
อ๋อผมไหว้เฉพาะคนปกตินะครับ
ดีฉันเป็นคนบ้า พี่คุณหนึบด่าหนูค่ะ
ได้ยิน
คุณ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 นี่ ใส่สร้อยก็เงินนะฮะใส่รองเท้าก็เงิน
ใช่
ไม่กล้าใส่สีทองใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
กลัวคนเขาว่าเป็นคน ทองครับผม
น้องเจ็บค่ะคุณพี่ทำอะไรมันไม่ได้ค่ะเคยทำแล้วมันต่อยน้อง
แล้วจะร้องจะเจ็บทำไมเราก็นั่งเก็บไว้ในใจสิ
เย้าเล่นครับเย้าเล่นครับ เธอสวัสดีคุณพ่อ
สวัสดีค่ะคุณป้า
คุณพ่อไม่ใช่คุณป้อ
คุณป้า
คุณพ่อ
คุณป้า
คุณพ่อ
คุณป้า
คุณพ่อ
ป้า
คุณพ่อ
คุณป้า
ถ้ามันลำบากนะก็กุงป้อก็กุงป้อแล้ว
ได้ค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวโทษกูกินอีกทีเมื่อกี้กินแล้วมันฟาว
คุณพ่อคะไอ้กินส้มเหรอคะ
คุณพ่อ
กลับไปบ้านที่ญี่ปุ่นมาเลยซื้อของจากเมืองหลวงมาฝากคุณพ่อ
ชื่ออะไรนะ
เคียวโก
ไหนบอกชื่อเรื่องรายวันไง
นี่ไม่ใช่เมียชาละวัน
ไปดูเรื่องอะไรมาเนี่ย
เร็ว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 
อะไร
คะไก่ขัน
เหมือนหมาหอนค่ะเมื่อกี้ไม่น่ามาขัดเลย มุกกำลังต่อเนื่องมาสนุกเลย
ขอให้พ่อไม่เจ็บไม่ไข้ นอนตายไปเฉยๆนะพ่อนะ